สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ พาท่านมาดักตุ้มปลาไหลครับ วันนี้เอาตุ้มสูงมาสิบหลังเลยครับ ตุ้มสั้นก็เอามาครับแต่ว่าลงไปเดินดูระดับน้ำแล้วใส่ไม่ได้ครับ ต้องขนกลับ ก็ใส่ริมก็ไม่ได้ครับควายมันย่ำครับนะ ผมกะจะลงไปใส่ตรงนู้นนะครับ ในเกาะปรากฏว่าควายมันไปก่อนผมแล้วนู่น โอ้ดูสิครับ ผมจะไปเกาะนู่นครับสามเกาะ เกาะนู่นลงไม่ได้ครับมันลึกครับ มันจะมีทางเดินตรงควายมันเดินนะครับ แต่เราจะใส่ริมเกาะแต่ว่าเราจะใส่ลึกๆหน่อย นี่ครับ สิบหลังครับเอาคงจะเอาลงไปแค่สิบหลัง เหยื่อก็ วันนี้มีหอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ น้ำปูไข่ไก่แล้วก็ไส้เดือนวันนี้ไส้เดือนน้อยครับ แต่ว่าหอยเชอรี่เยอะ ก็ผมก็อยากได้หอยเชอรี่เยอะๆเพราะว่าหอยเชอรี่นี่มัน ใส่ได้หลายวันครับ ไส้เดือนนี่ มันจะเน่าไว นะครับ ถ้าเราใส่ไส้เดือนมันสองคืนมันก็เน่าแล้ว แต่นี้พอมันเน่าแล้วก็ยังมีกลิ่นหอยมันก็ยังเข้าอยู่ ก็จะได้สองคืนแล้วครับเหยื่อเนี้ย ไป ไปลุยกันดูครับแต่ว่าผมจะไม่เอากล้องลงไปนะครับจะวิธีใส่ก็ไปดูในคลิปเก่าๆนะครับมีมีสาธิตให้ดูทุกคลิปเลย กลัวกล้องตกน้ำครับ เพราะว่า น้ำมันค่อนข้างลึกครับ ตรงที่ในเกาะที่ควายมันเดินลงไปนะ แต่ผมยังไม่ใส่ตรงทางเดินเพราะว่าควายมันเดินแล้วมันจะย่ำครับเราต้องใส่ออกห่างทางเดิน ไปครับลุยเลยครับ พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ พาท่านมายกตุ้มปลาไหลครับที่มาใส่เมื่อวานนี้ครับ วันนี้มา มาทางรถครับรถมาทางนู้นครับจอดฝั่งนู้นแล้วก็ต่อเรือครับ มาต่อเรือข้ามมาครับ หมายเราก็ใส่เนี่ยนะครับ เราจะใส่น้ำลึกเยอะครับตอนนี้ นะครับ ก็ใส่ไปทางนี้ บรรยากาศตอนนี้ก็หมอกลงจัดนะครับเจ็ดนาฬิกาครับตอนนี้ เราใส่ตุ้มสูงไปสิบหลังครับ อ่าตุ้มสั้นสองหลังครับตุ้มสั้นนี่ใส่ตรงนี้ ต้องรีบเอาขึ้นครับเดี๋ยวควายมาย่ำ แล้วก็ตรงนู้นครับ น้ำมันตื้น ไปติดตามกันดูครับ เดี๋ยวเราจะยกตุ้มสั้นแล้วก็จะไปยกมาจากทางนู้นครับยกไล่ไปทางนู้นลงไปน้ำลึกนู่นครับ ไม่แน่น้ำลึกอาจจะเอาเรือลงไปครับ มาดูตุ้มสั้นหลังแรกครับ ก็จะเก็บขึ้นเลยครับเดี๋ยวควายมาแล้วมันจะย่ำ ใส่น้ำตื้นๆครับ ลองดู น่า มีจริงด้วยครับ ตัวงามเลย ปลาไหลมันไม่ได้อยู่น้ำลึกครับมันอยู่น้ำตื้นๆนี่แหละแต่มันใส่ไม่ได้เพราะควายมันย่ำครับ นะครับตัวงามเลย ตัวใช้ได้เลยครับ ครับโอเคครับได้มาหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวต้องย้ายครับย้ายลงไปน้ำลึก ย้ายลงไปฝั่งน้ำลึก ครับไปกันต่อครับ ควายกำลังลงมาครับต้องรีบเก็บ ดูตุ้มสั้นอีกหลังหนึ่งครับ น้ำไม่ตื้น แต่มีตัวไหม โอ้มีครับ งามเลย ปลาไหลมันอยู่น้ำตื้นจริงครับ ปลาไหลมันเข้าเพราะว่าเราใช้ตุ้มงาปิดครับ แมงตะเต่ามันเข้าไม่ได้ครับ ตัวงามอยู่ครับตัวหนึ่งครับ นี่ครับน้ำมันตื้นครับ เอาครับได้มาอีกตัวครับ ไปต่อครับ เรามาใส่กลางทุ่งดู กลางทุ่งโล่งๆเลยครับ เป็นไง แต่มีตัวไหม โอ้ยไม่มีครับ ปลาไหลยังไม่ลงมาครับ ปลาไหลยังอยู่นู่นอยู่เลย ไปต่อครับ ปลาไหลยังไม่ลงมาครับปลาไหลยังอยู่ริมๆอยู่เลย แต่เราใส่ริมไม่ได้ครับเดี๋ยวควายมันย่ำครับ ก็เลยต้องเอาลงมาลึกๆตอนนี้ปลาไหลมันไม่ลงครับมันอยู่ริมคันนู่น อ่าครับไม่มี ปลาไหลมันยังไม่ลงมาครับ ไปต่อครับ น้ำลึกมากครับโอ้อันนี้มีครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ นี่ครับน้ำลึกถ้าน้ำลึกมันก็ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ครับ นะครับ อันผมก็ใส่เลย ตัวใหญ่เลยครับได้มาตัวนึงครับ ไปต่อครับมาดูโซนน้ำลึกบ้าง เป็นไง แต้มมีตัวไหม โอ้มีครับมี ตัวไม่โตครับ ต้องมาคูณเนี่ย โอ้สองตัวครับ ตัวหนึ่งเล็กครับ ตัวหนึ่งจิ๋วเลย มีหน้าถึงดูอ่ะมันก็ใหญ่กว่ามาคูณอยู่ครับ เอาได้มาตัวนึงครับ ไปต่อครับ ดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งที่เอาเรือข้ามมานี่ครับ น้ำลึกครับ หาที่เสียบไม่มี ลุ้นกันครับ โอ้ยแมงกะเต่าเพียบเลย มีแต่แมงกะเต่าเลย ไปต่อครับ เมื่อกี้ไม่มีตัวครับ มีแต่แมงกะเต่าโอ้ น้ำลึกไม่ได้เรื่องแล้วครับ น่ะ ไม่มีจริงครับ ปลาไหลยังไม่ลงมาเลย ไปต่อครับ ปลาไหลยังไม่ลงมาฝั่งนี้ครับเดี๋ยวต้องย้าย ไม่มีครับ เดี๋ยวเราย้ายไปฝั่งนู้นดีกว่า มีลูกปลาไหลตัวหนึ่งครับ เล็กๆ ไปต่อครับ โอ้ยน้ำลึกไม่มีเลยครับ เดี๋ยวต้องรอดูกลางวันครับมีหรือเปล่า ไม่มีตัวครับ ไปกันต่อครับ ดูน้ำลึกบ้าง ลึกจัดเลยอันเนี้ย ปลาไหลยังไม่ลงมาครับ ตัวนี้มีครับ ตัวหนึ่ง ตัวก็โอเคอยู่ครับ ปลาไหลหายากก็ถือว่าโอเคครับ เอาได้มาอีกตัวครับ ไปกันต่อครับ หลังสุดท้ายแล้ว มีอยู่ครับแต่ตัวไม่โตครับ ปลาไหลจะขึ้นริมๆเกาะครับมันจะไม่ มันจะไม่ ลงไปตามคันโอ้แมงกะเต่า โอ้โหสุดยอดเลยครับแมงกะเต่า ได้มาตัวหนึ่งครับเท่ามาคูณนี่ ครับ สิบสองหลังได้มาหกตัว รอดแห้วครับ แมงกะเต่าเพียบเลยแต่ปลาไหลวันนี้ตัวสวยๆอยู่ครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านครับ